บทที่ เก้าร้อยแปดสิบสี่ มันคือการแข่งขันและคุณควรแสดงความเคารพต่อคู่ต่อสู้ของคุณเมื่อคุณพยายามทำให้ดีที่สุด เสี่ยวซานตอบ ไม่ต้องการบัลลังก์ของจักรพรรดิหรือ ฉันเชื่อในตัวคุณถ้าหมิงซินชอบผู้หญิงเสี่ยวซานอาจเชื่อ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการบัลลังก์ของจักรพรรดิเสี่ยวซานเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะเชื่อ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจอกันใหม่ในเกมหน้า หลังจากที่เงาพระจันทร์สีเทาน้ำเงินกระพริบเล็กน้อย หมิงซินซึ่งยังอยู่ตรงหน้าเสี่ยวซานก็กลับมาหาคู่หูคนเดิมของเธออีกครั้ง ความสยดสยองฉันบอกเผ่าแล้วไม่มีทางชนะแต่ให้ฉันมานี่ไม่ใช่การโยนคนเหรอ เหยาหลินข้างถังซานยิ้มอย่างขมขื่น หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยวซานก็บดขยี้ราชาลี่หยาง หมิงซินอีกคนที่เสร็จสิ้นการซักถามของจักรพรรดิมากว่าห้าสิบปี ได้ออกมาแล้วเขาจะเป็นปีศาจต้นไม้ท้องฟ้าสีครามที่ไม่เคยแม้แต่จะซักถามถึงจักรพรรดิก็สามารถรับมือกับมันได้ ในที่สุดเสี่ยวซานก็เข้าใจเหตุผลที่เมนเตเตใช้เงินไปเยอะในรอบแรก ตัดสินจากรายชื่อปัจจุบันถึงแม้ความสามารถของเขาจะไม่ไร้ประโยชน์ แต่เขาอาจจะไม่สามารถชนะในรอบที่สองได้ ผู้มาก็เช่นกันน่ากลัว เมื่อการต่อสู้ระหว่างเสี่ยวซานและราชาลี่หยางสิ้นสุดลง นอกเหนือจากเผ่าดอกไม้หมิงหยิวดั้งเดิมแล้ว เผ่าพันธุ์ต่างๆก็เข้ามาที่เสี่ยวซานและแนะนำตัวเองให้เขารู้จักมากขึ้น ในทวีปนางฟ้าความแข็งแกร่งคืออำนาจทางสังคมที่ดีที่สุด ในการแลกเปลี่ยนรอบนี้เองที่เสี่ยวซานรู้ว่านอกจากกษัตริย์ของตระกูลที่ยิ่งใหญ่เช่นราชาลี่หยางและราชาดอกไม้หมิงหยิวแล้วยังมีผู้คนมากมายจากวังปีศาจก็มาที่นี่เช่นกัน พูดได้เลยว่ายกเว้นวังจักรพรรดิของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีญาติพี่น้องเลยวังของจักรพรรดิทั้งหมดได้ส่งกอบอลินที่มีความสามารถมากที่สุดในวังมาที่นี้ ในบรรดาพวกเขาสิ่งที่ทำให้เสี่ยวซานประหลาดใจก็คือมียอดเขาจิ้งจอกสวรรค์อันดับสิบเอ็ดจริงๆความตั้งใจของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ในการรับสมัครเสี่ยวเหมยถูกเปิดเผยทันที คุณต้องรู้ว่าเมื่อนานมาแล้วนกยูงและจิ้งจอกสวรรค์เป็นสองเผ่าพันธุ์ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด และจิ้งจอกสวรรค์ลำดับที่สิบเอ็ดนี้ย่อมเป็นจิ้งจอกสวรรค์ตัวใหญ่ตัวต่อไปที่ปีศาจตัวใหญ่กำหนดไว้ล่วงหน้า จักรพรรดิทายาทถ้าเสี่ยวเหมยและจิ้งจอกสวรรค์อยู่ด้วยกันและในอนาคตนกยูงจิ้งจอกสวรรค์จะกลายเป็นจักรพรรดิและพวกเขาจะเชี่ยวชาญในราชสำนักบรรพบุรุษด้วยพลังแห่งโชคและการพยากรณ์ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ไร้ที่ติ หลังจากรอครึ่งวันในที่สุดก็มีนางฟ้าเพียงสี่สิบคนเท่านั้นที่มาที่นี่เห็นได้ชัดว่านางฟ้าส่วนใหญ่ไม่สามารถผ่านการทดสอบการปีนหนึ่งในสามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิสวรรค์ได้ ในช่วงกลางวันจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็มาถึงห้องสอบในที่สุด จักรพรรดิทั้งสองบินตรงไปยังห้องโถงประเมินจากส่วนที่สูงกว่าของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ศาลบรรพบุรุษ ทันทีที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวปรากฏตัว รัศมีอาฆาตที่น่ากลัวยิ่งกว่าการประมูลเมื่อสามวันก่อนได้กวาดล้างห้องโถงประเมินทั้งหมด และกระแสลมสีขาวดำก็ปรากฏขึ้นบนเสาหลักสวรรค์ของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ห้องสอบถูกปกคลุม สามนาทีผ่านไปทันใดนั้นพลังงานที่ทำให้หายใจไม่ออกก็พุ่งขึ้นมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ของห้องโถงประเมิน และในขณะเดียวกันก็มีเสียงที่ไพเราะตามมาด้วย ตระกูลปีศาจกระหายเลือดซียานขอบคุณเสือขาวสำหรับการล้างบาปด้วยเจตนาฆ่า ซียานอย่างน้อยก็ไม่อ่อนแอกว่าราชาลี่หยางในตอนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะกลิ่นอายที่หายใจไม่ออกที่ปะทุขึ้นเสี่ยวซานคนก่อนของเสี่ยวซานไม่ได้สังเกตชายคนนั้นเลย เจ้าคือโอกาสที่เจ้าคว้าตัวเองไว้ ไม่ต้องขอบคุณข้า จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวโบกมือ การประเมินออร่าสังหารเป็นเวลาสามนาทีคือการคัดกรองความแข็งแกร่งของเหล่านางฟ้าที่มาที่เสาจักรพรรดิ ซึ่งไม่คาดคิดสำหรับเขาที่จริงแล้วไม่มีกอบลินคนใดทนไม่ได้ดูเหมือนว่ากอบลินที่มาที่ห้องประเมินในขณะนี้ล้วนแต่มีตัวตนจริงกับการปรากฏตัวของจักรพรรดิ นางฟ้ากว่า สี่สิบ ตัวที่หวังว่าจะได้เป็นจักรพรรดิในอนาคตมารวมตัวกันที่นี่เพื่อชิงตำแหน่งที่มีคุณสมบัติการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวได้ปะทุขึ้น ถ้าคุณสามารถยืนตรงนี้ได้ฉันไม่จำเป็นต้องพูดเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของคุณอีก เสียงที่สง่างามของหลินซีโม่ดังก้องไปทั่วห้องโถงประเมิน คราวนี้ซูฉินไม่ได้มาตามการประเมินของเสี่ยวซานความน่าจะเป็น เพราะความแข็งแกร่งของนางฟ้าที่กำลังจะแข่งขันที่นี่น่ากลัวเกินไป แม้จะมีความสามารถระดับพระเจ้าของเธอ แม้จะได้รับการปกป้องจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว มันก็จะอึดอัดเล็กน้อย คราวนี้การแข่งขันความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ในรอบนี้ และในรอบนี้ตราบใดที่คุณเล่นตามปกติ อย่าใช้ทางลัดแอร์และเล่นกลอุบายเสือขาวและฉันจะไม่กำจัดใคร หลินซีโม่กล่าวแนะนำกฎในมุมมองของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่กษัตริย์หลายๆองค์มาจากหลังจากการเจรจาของตระกูลบรรพบุรุษการต่อสู้จริงที่เรียบง่ายไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบความแข็งแกร่งของคุณ ดังนั้นการทดสอบความแข็งแกร่งนี้จึงนำเสนอระบบการแข่งขันแบบวงแหวน บทที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า ต่อมาข้าพระพุทธเจ้ากับพยัคฆ์ขาวจะเรียกสนามประลองอวกาศกลางห้องโถงนี้ และกษัตริย์องค์ใดที่คิดว่าตอนมีจุดที่เป็นเลิศเพียงจุดเดียวก็สามารถขึ้นเวทีและรายงานแง่มุมที่เขาต้องการต่อสู้ได้ เช่นค่าจิตสำนึกการควบคุมอวกาศเจตนาค่าสิ่งประดิษฐ์และแม้แต่วิญญาณประดิษฐ์เป็นต้น ผู้ท้าชิงต้องปราบกองหลังภายในระยะที่กองหลังกำหนดไว้ จากนั้นจึงกลายเป็นกองหลังได้แล้วเสนอทิศทางที่เขาต้องการจะรักษาและถูกท้าทายจนไม่มีใครปราบปราการหลังได้ หรือไม่มีใครตามมาทีหลังความท้าทายผู้พิทักษ์กลายเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ สถานะของผู้ชนะจะไม่ดำเนินต่อไป แต่จะนับเป็นคะแนนรวมผู้ชนะคนใดมีสิทธิ์ที่จะท้าทายผู้ที่มีความสามารถอื่นต่อไป ในที่สุดผู้ชนะสุดท้ายจะถูกกำหนดโดยคะแนนรวมซึ่งสามารถโดยตรงเข้าสู่ลิงก์สุดท้าย หลินซีโม่ประกาศว่าระบบการแข่งขันเสร็จสมบูรณ์ และพื้นที่คริสตัลได้ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆตรงกลางห้องโถงประเมินเห็นได้ชัดว่านี่คือพื้นที่จักรพรรดิของฟีนิกซ์คริสตัล เหยาหลินข้างๆเสี่ยวซานพูดไม่ออกการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบแปลกๆแบบไหนที่รับสมัครยาก แต่สีหน้าของเสี่ยวซานกลับสดใสขึ้น วิธีการคัดเลือกญาติโดยศิลปะการต่อสู้นี้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคยเห็นมันเป็นรุ่นของราชาแห่งเทพเจ้า ให้นายหน้าทั้งหมดเปรียบเทียบกันเอง มันดีกว่าวิธีการต่อสู้ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด การตัดสินความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมของนายหน้าสัมพันธ์นั้นแม่นยำเกินไป และยังช่วยให้ทุกคนมีโอกาสใช้ทักษะของตนเอง ซึ่งดีกว่าการสรรหาแบบปกติมาก อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาคำพูดที่ออกมาจากปากของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ทำให้ถังซานหยุดอยู่กับที่ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง และเผ่าลี่หยางต่อสู้อย่างเป็นส่วนตัวราชาลี่หยางได้ถอนตัวออกจากกิจกรรมนี้ และความสำเร็จของจินเหมี่ยวหลินในรอบนี้ลดลงครึ่งหนึ่ง จู่ๆเสี่ยวซานก็อยากจะดุคะแนนของเขาลดลงครึ่งหนึ่งคุณหมายความว่ายังไงจากนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปในจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวด้วยท่าทางที่ยุติธรรมและสง่างาม นี่คือเป้าหมายที่มีชีวิตเสี่ยวซานเข้าใจทันทีที่เสี่ยวเหมยพูดกับเขาเมื่อวานนี้ สมเด็จพยัคฆ์ขาวกฎเกณฑ์ในการรับสมัครญาติในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้นั้นน่าสนใจ ในกรณีนี้หากรัศมีการสังหารของคุณทะลุทะลวงอีกครั้ง ให้หลานสาวของคุณคิดดีก่อน ห้าห้าห้า เปิดคู่ขนาดใหญ่ปีกสีแดงเลือดและเข้าสู่ภายในของพื้นที่คริสตัลทันที เนื้อหาการทดสอบของฉันสังหารแล้ว เมื่อเริ่มต้นห้องประเมินทั้งหมดก็มีชีวิตชีวาขึ้นทันที การแข่งขันสังหารกล่าวคือผู้ท้าชิงสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ผ่านออร่าสังหารเท่านั้น และไม่สามารถใช้คุณลักษณะอื่นใดในกระบวนการทั้งหมดได้ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าฟาวล์ ปีศาจสวรรค์กระหายเลือดเป็นค้างคาวกระหายเลือดที่แซงหน้าราชาทมิฬที่มายังเมืองเคอรี่เมื่อราชสำนักเพิ่งค้นพบค้างคาวนี้ ผู้คนจำนวนมากในทวีปนางฟ้ายังคงถูกใช้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย จนกระทั่งภายหลัง ว่าความสามารถกระหายเลือดได้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นออร่าแห่งการสังหารซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริงจากราชสำนักบรรพบุรุษ โดยทั่วไปเผ่าพันธุ์ทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองเนเตออทางตอนเหนือของทวีป มีข่าวลือว่าถ้าไม่ใช่ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่จะก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิก่อนจะครองตำแหน่งจักรพรรดิในขณะนั้น ราชาปีศาจผู้กระหายเลือดในครั้งนั้นย่อมไม่ช้าก็เร็ว กลายเป็นจักรพรรดิที่ดูแลออร่าสังหาร ที่จริงคุณตกเป็นเป้าหมายตั้งแต่คุณมาที่นี่เหรอ เหยาหลินไม่มองปีศาจสวรรค์กระหายเลือดเลย ในฐานะที่เป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจเขาไม่เข้าใจเจตนาข้าเลยแม้แต่น้อย ในสายตาของเขาจินเหมียวหลินซึ่งเป็นราชาต้นไม้สีน้ำเงินทอง ควรจะเป็นแบบนี้ เสี่ยวซานมองไปที่ปีศาจสวรรค์กระหายเลือดและพยักหน้า พี่เหยาฉันไปก่อนนะ อะไรนะ เหยาหลินสงสัยว่าหูของเขาหักและในวินาทีต่อมาถังซานก็ยืดปีกสีฟ้าสีทองแปดปีกไปข้างหลังเขา และเข้าไปในห้วงอวกาศคริสตัลด้วย ตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองป่าจินท้าทาย เสี่ยวซานกล่าวอย่างเคร่งขรึมเผ่าพันธุ์อื่นที่อยู่นอกพื้นที่คริสตัลต่างก็มองมาที่ถังซานด้วยดวงตาที่น่าสนใจ ตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองนั้นเชี่ยวชาญรัศมีการสังหาร นี่ไม่เคยได้ยินมาก่อน พี่จินคุณรู้ไหมว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ คุณไม่สามารถใช้ความสามารถในการควบคุมพลังงานชีวิต ปีศาจสวรรค์กระหายเลือดขมวดคิ้ว ในความประทับใจของเขาเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษที่จริงจังบางกลุ่มไม่มีความเข้าใจออร่าอาฆาต ดังนั้นเขาจึงอยากจะเป็นคนแรกที่ขึ้นมา ฉันรู้มาเริ่มกันเลย เสี่ยวซานตอบ ในแง่ของออร่าสังหารแม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจไม่เก่งเท่าเขา ปีศาจสวรรค์กระหายเลือดขมวดคิ้ว ปีกเลือดคู่หนึ่งที่อยู่ข้างหลังเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นปีกสีแดงเลือดอีกสองปีก ปีกทั้งสี่นั้นตบเบาๆและมีแสงสีแดงเลือดปรากฏขึ้นระหว่างหน้าผากของเขา บทที่ เก้าร้อยแปดสิบหก เส้นสีแดงเลือดไหลลงมาตามแก้มของปีศาจสวรรค์กระหายเลือดและอาณาเขตสีแดงเลือดก็กระจายไปทั่วร่างกายของทันที ในอาณาเขตของปีศาจสวรรค์กระหายเลือดสิ่งที่เสี่ยวซานรู้สึกคือเจตนาฆ่าที่ไม่สิ้นสุด วิญญาณที่ขุ่นเคืองจำนวนมากโจมตีร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน เจตนาสังหารสีแดงเลือดเกือบจะเป็นจริง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปีศาจสวรรค์กระหายเลือดเห็นบนใบหน้าของเสี่ยวซานในเวลาต่อมาไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดไว้ โดเมนสีขาวบริสุทธิ์กระจายไปทั่วร่างกายของเสี่ยวซานและดวงตาสีฟ้าเดิมของเสี่ยวซานก็แสดงให้เห็นสีขาวบริสุทธิ์ในขณะนี้ โดเมนสีแดงเลือดละลายเหมือนน้ำแข็งและหิมะในทันที เมื่อปีศาจสวรรค์กระหายเลือดกลับมารู้สึกตัวเสี่ยวซานก็เข้ามาหาเขาแล้ววางนิ้วลงบนกึ่งกลางคิ้วของเขา ความหมายที่ลึกซึ้งของพลังงานชีวิตคือที่มาของพลังงานทั้งหมด ดังนั้นรัศมีการฆ่าก็เหมือนแผนที่สั่งชีวิตให้ฉัน เสี่ยวซานยิ้มและยิงปีศาจสวรรค์กระหายเลือดออกจากพื้นที่คริสตัลด้วยฝ่ามือ ปากของเหยาหลินไม่สามารถปิดด้วยความประหลาดใจได้ในขณะนี้ ว่าปีศาจสวรรค์กระหายเลือดยังเป็นตัวตนที่เสร็จสิ้นการซักถามของจักรพรรดิเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เนื้อหาของรายละเอียดงานและอนาคตที่ต้องการรับช่วงต่อคือตำแหน่งของจักรพรรดิอสูรเสือขาวพ่ายแพ้โดยจินเหมี่ยวหลินทั้งหมดในครั้งเดียว เจตนาฆ่าขั้นสูงสุด ลุงเจตนาฆ่าที่ราชาต้นไม้น้ำเงินทองเพิ่งแสดงให้เห็นดูเหมือนจะไม่อ่อนแอกว่าคุณในระดับพลังงานมากนัก หลินซีโม่พูดอย่างประหลาดกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่เคียงข้างเขา ไม่น่าแปลกใจที่เด็กคนนี้มีประวัติที่แท้จริงของบรรพบุรุษ จักรพรรดิอสูรเสือขาวย่นคิ้ว ฟังนะถ้าคุณไม่กำหนดเป้าหมายเขาเขาจะเป็นคนสุดท้ายที่ผ่านเกณฑ์ แม้ว่าเขาจะมีเขาต้องขัดเกลาให้ดีเพื่อช่วยเขาให้พ้นจากการรังแกน้องในอนาคต เอ๋ หลินซีโม่จะสับสนเล็กน้อยหลังจากทดสอบไม่กี่ครั้งทำไมจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวถึงบอกว่าผู้ชนะน่าจะเป็นจินเหมี่ยวหลิน ฉันขอให้คุณมาที่นี่เพราะฉันคิดว่าคุณเป็นพ่อโดยกำเนิดของเสี่ยวเหมยในฐานะพ่อ ฉันจะดูแลเสี่ยวเหมยเอง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวดุ ทุกคนทิศทางการทดสอบของฉันยังคงเป็นฆาตกร เสี่ยวซานยิ้มให้กับนางฟ้าจำนวนมากในพื้นที่คริสตัล หลายเผ่าพันธุ์ถอนหายใจราชาทองคำสีน้ำเงินผู้นี้จะพลิกฟ้า การเป็นเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่ได้ดีไปกว่าการควบคุมชีวิต ฆาตกรรมมากขึ้น ในกรณีนี้ให้ฉันมา เสียงผู้ชายที่ชัดเจนดังออกมานอกอวกาศด้วยผมสีดำและรูม่านตาสีทอง เมื่อเสียงของเขาออกมาดูเหมือนว่าพื้นที่คริสตัลทั้งหมดจะร้อนขึ้นมาก ตระกูลฟีนิกซ์อมตะวู่กวนจู ชายคนนั้นพูดกับถังซาน ฟีนิกซ์เพลิงอมตะที่จุดสูงสุดของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ มันยังเป็นผู้ควบคุมธาตุไฟซึ่งเป็นการคงอยู่ขององค์การปราบปรามคุณลักษณะสำหรับราชาทองคำสีฟ้า ได้โปรด วู่กวนจูชี้ไปที่เสี่ยวซานเปลวไฟสีแดงสีทองล้อมรอบร่างกายของเขาแล้ว โดเมนสีขาวบริสุทธิ์ผลิบานอีกครั้ง คราวนี้ภายในโดเมนหน้าตาบูดบึ้งเหมือนใบหน้าของเขา และแทงไปที่วู่กวนจูอย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงสีแดงสีทองเพิ่มพื้นที่ครึ่งหนึ่ง และรัศมีการฆ่าที่ร้อนแรงก็ผลิบานออกจากร่างกายของวู่กวนจูและกลายเป็นฟีนิกซ์สีแดงสีทองและชนกับใบหน้าของเสี่ยวซาน เปลวเพลิงและเจตนาฆ่าของดาบอาชูรากวาดไปทั่วและปกคลุม และความรู้สึกที่แผดเผาเข้าไปในร่างกายเสี่ยวซานได้กระตุ้นให้จักรพรรดิเงินครามในร่างกายของเขาขจัดความรู้สึกไม่สบายทันที และในวินาทีต่อมาวู่กวนจูได้ออกจากพื้นที่คริสตัลแล้ว เจตนาฆ่าของราชาต้นไม้น้ำเงินทองดีกว่าของฉัน และฉันหวังว่าฉันจะสามารถเปรียบเทียบกับราชาต้นไม้น้ำเงินทองในแง่ขององค์การควบคุมธาตุได้ วู่กวนจูยอมจำนนต่อเสี่ยวซานอย่างแน่นอน วิญญาณของปีศาจที่อยู่รายรอบได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ผู้เฒ่าของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองสามารถปลูกฝังรัศมีการฆาตกรรมของเขาได้มากจนทั้งปีศาจสวรรค์กระหายเลือดและวู่กวนจูไม่สามารถเอาชนะเขาได้ หากเป็นเมื่อก่อนใครจะบอกว่าความแข็งแกร่งของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองนั้นน่ากลัวมาก เขาอาจจะถูกโจมตีโดยตรงโดยมอนสเตอร์จำนวนมากจมอยู่ในน้ำลาย ครึ่งชั่วโมงกอบลินจำนวนมากมองไปที่เสี่ยวซานในพื้นที่คริสตัลไม่มีใครกล้าทำอีกวู่กวนจูนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ผิดปกติในตระกูลฟีนิกซ์เพลิงอันตายไม่ได้พึ่งพาธาตุไฟและพลังอย่างหมดจด แห่งนิพพานฟีนิกซ์แต่กลับก้าวผ่านการฝึกจิตสังหาร แม้แต่เขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะราชาบลูโกลได้ เห็นได้ชัดว่าราชาบลูโกลชนะการทดสอบเจตนาฆ่าแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมาเสี่ยวซานออกจากพื้นที่คริสตัลและเสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลก็ออกมา จินเหมียวหลินแห่งตระกูลต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินชนะการทดสอบเจตนาฆ่า และคะแนนของเขาลดลงครึ่งหนึ่งทำให้เขาเป็นอันดับสองตามสถานการณ์การต่อสู้วู่กวนจูชนะ เสี่ยวซานและวู่กวนจูต่างก็มองหน้ากันในเวลาเดียวกัน และในสายตาของคนหลังก็มีคำขอโทษอยู่แล้ว ฝึกฝนเจตนาฆ่าธาตุไฟเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่สดใสอย่างยิ่ง และเขาไม่ต้องการความสำเร็จอย่างกระทันหันนี้อย่างแน่นอน แต่ผู้ประกาศตนเป็นจักรพรรดิถ้าปฏิเสธเขาจะยั่วยวนความยิ่งใหญ่ขององค์จักรพรรดิ ไม่เป็นไรตามที่คาดไว้ เสี่ยวซานพูดกับวู่กวนจูจะทำอย่างไรเขาตกเป็นเป้าหมาย